ตอนนี้นะคะทีมข่าวกำลังติดตามภารกิจของกองทัพบกค่ะเข้าไปมอบสิ่งของนะคะให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอพุนพินนะคะโดยสำหรับสิ่งของเหล่านี้ค่ะเราจะไปนำส่งให้กับพื้นที่นะคะที่ยังไม่สามารถเดินทางออกมาได้แล้วก็มีชาวบ้านร้องขอความช่วยเหลือไปนะคะซึ่งระดับน้ำบริเวณที่เราจะเข้าไปนี้มีความสูงประมาณเกือบ2 เมตรค่ะโดยทั้งเรือเล็กและเรือใหญ่ไม่สามารถที่จะเข้าได้นะคะเนื่องจากว่าถ้าเรือใหญ่มากเกินไปเนี่ยก็ทำให้วิ่งบนถนนไม่ได้ค่ะส่วนถ้าเรือเล็กเกินไปเนี่ยก็ทำให้ประสบปัญหากับน้ำเชี่ยวค่ะตอนนี้พี่ๆทหารนะคะเรากำลังอยู่ที่ทาง กองบิน7ค่ะตอนนี้เครื่องขึ้นแล้วนะคะ ในพื้นที่นี้นะคะเราได้รับแจ้งจากทางวิทยาลัยพยาบาลค่ะว่าได้มีประชาชนนะคะประมาณกว่าเกือบ100ชีวิตค่ะที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่นะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะในวันนี้ที่เป็นพิเศษก็คือว่าเรามีอาหารสำหรับเด็กทารกไปด้วยค่ะ